อัปเดตข้อมูลข่าวสารในการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศฟังด่วนเลยค่ะ ในส่วนของการโอนเงินจากทางธนาคารธกส.จะเริ่มโอนในวันที่ 9 ธันวาคม 2564 นี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ 13 ธันวาคม 2564 ซึ่งในส่วนของการโอนเงินจะมีการแบ่งโอนเป็นภาคค่ะ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคใต้ ภาคตะวันตก ภาคตะวันออกค่ะคุณผู้ชม ตามวันเวลาที่กำหนดนะคะ ส่วนจังหวัดอำเภอสาขาตามแผนการจ่ายวันนี้ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap และแต่ละภูมิภาคจะได้รับเงินวันไหนค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมไลฟ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศเลยนะคะ ที่ติดตามการรอคอยแล้วก็แผนการจ่ายเงินในโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวค่ะสำหรับงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 3 ที่หลายคนยังคงไม่ได้รับการโอนเงินก็จะได้รับการโอนเงินนะคะ และงวดที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 เตรียมความพร้อมข้อมูลเสร็จสิ้นเรียบร้อยพร้อมโอนทันทีในวันที่ 9 ธันวาคม 2564 ทั่วประเทศค่ะ ทีนี้ในส่วนของทางธนาคารธกส.นะคะเขามีกำหนดการแผนการจ่ายเงินออกมาอย่างชัดเจนมากเลยค่ะคุณผู้ชมในส่วนของการโอนตามแผนใหญ่เลยนะคะ ของภูมิภาคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ภาคตะวันตกภาคตะวันออกค่ะ ตามแผนการจ่ายเลย ทีนี้เรามาดูพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวทางภาคเหนือนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่แจ้งเกี่ยวนะคะ ตั้งแต่งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 7 ค่ะธกส.จะมีการโอนทุกสาขาพร้อมกันในวันที่ 9 ธันวาคม 2564 พี่น้องเกษตรกรทางภาคเหนือนะคะ ตรวจสอบเช็คสิทธิ์การโอนเงินได้เลยค่ะ หากท่านแจ้งเก็บเกี่ยวในช่วงงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 7 ตามมาด้วยพี่น้องเกษตรกรภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนาภาคอีสานนะคะ คุณผู้ชมก็ยินดีด้วยค่ะ จะมีการโอนเงินไม่ใช่โอนวันที่ 9 นะคะ จะเริ่มทยอยโอนในช่วงวันที่ 10 ถึงวันที่ 13 ธันวาคม 2564 เพราะว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่พี่น้องเกษตรกรทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือแจ้งเก็บเกี่ยวในช่วงนี้มากที่สุดนะคะ เอาละค่ะ ก็จะมีการโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว จากแผนการจ่ายนะคะ มีแผนออกมาแล้วหลายจังหวัดไม่ว่าจะเป็นจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ จังหวัดศรีสะเกษจังหวัด บุรีรัมย์แล้วก็ในส่วนของจังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็มีแผนการจ่ายออกมาแล้ว เชื่อว่าจะโอนพร้อมกันทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลยค่ะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวเตรียมความพร้อมรับเงินค่ะ และพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวภาคกลางนะคะ ซึ่งในช่วงของงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 3 พี่น้องเกษตรกรทางภาคกลาง จะได้รับการโอนเงินโครงการประกันรายได้ไปแล้วบางส่วนนะคะ แต่ว่าใครที่ยังไม่ได้รับการโอนเงิน ตั้งแต่งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 3 ก็เตรียมความพร้อมค่ะ เป็นรอบเก็บตก แล้วก็งวดที่ 4 นะคะ งวดที่ 3 ถึงงวดที่ 7 ค่ะ คุณผู้ชมก็จะได้รับการโอนเงินเช่นเดียวกัน พี่น้องเกษตรกรชาวนาทางภาคกลางนะคะ จะได้รับการโอนเงินในวันที่ 9 ธันวาคม 2564 เป็นการโอนพร้อมกันทั้งภาคเลยค่ะคุณผู้ชมเตรียมเช็คสถานะรับการโอนเงินค่ะ ส่วนภาคตะวันออกนะคะ แล้วก็พี่น้องเกษตรกรทางภาคตะวันออกจะมีการโอนทั้งภาคด้วยเช่นกันค่ะ ในวันที่ 9 ธันวาคม 2564 แล้วก็พี่น้องเกษตรกรทางภาคใต้นะคะ ก็จะได้รับการโอนเงินทางภาคเหมือนกันค่ะ ในวันที่ 9 ธันวาคม 2564 เป็นการโอนเงินโครงการประกันรายได้ตามแผนการจ่ายของทางธนาคารธกสทั่วประเทศนะคะคุณผู้ชม ซึ่งจะมีการโอนตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 13 ธันวาคม 2564 ตามแผนและตามจังหวัดอำเภอสาขาที่มีการแยกจ่ายของแต่ละพื้นที่ค่ะนำในส่วนของแผนใหญ่มาฝากคุณผู้ชมในวันนี้น่าจะสบายใจกันแล้วนะคะสำหรับการจ่ายเงินงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 7 ค่ะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวเตรียมรับเงิน ส่วนค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทนะคะ ตามที่ทางกระทรวงการคลังออกมาแจ้งและธกสออกมายืนยันในการจ่ายเงินครั้งนี้ จะเริ่มโอนในวันที่ 13 ถึง 17 ธันวาคม 2564 เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ